ผมอ่านหนังสือ ประชาธิปกประชาธิปไตยที่ท่านอาจารย์พฤทธิสารซึ่งเป็นทายาทที่ใกล้ชิดกับในหลวงรัชกาลที่7นะราชสกุลชุมพลนะครับ ท่านอาจารย์พฤทธิสารเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าในหลวงรัชกาลที่7เนี่ย ทรงร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยไว้นะคนที่ร่างถวายชื่อ พระยาศรีวิสารวาจาเทียนเลี้ยงหุนตระกูลนะครับท่านมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเป็นประชาธิปไตยและเป็นประชาธิปไตยกว่ารัฐธรรมนูญของฉบับคณะราษฎรด้วยที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยกว่ารัฐธรรมนูญของคณะราษฎรก็คือว่าท่านต้องการให้มีการเลือกตั้งอย่างแท้จริงนะในขณะที่คณะราษฎรเนี่ยกำหนดสมาชิกจากการแต่งตั้งโดยคณะราษฎรแล้วให้มีอำนาจกี่ปีนะอาจารย์เทพมนตรี10 ปีหรือ20 ปีนะประมาณนั้นนะครับซึ่งก็คือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับรัชกาลที่7เนี่ยท่านก็เป็นนักเรียนอังกฤษท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่
ครับ ประมาณ
ไม่ทรงคิดว่าจะทรงได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินสาเหตุที่ไม่ทรงคิดว่าจะได้ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่าตามสายเนี่ยนะครับในสายของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีหรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยมีเจ้าฟ้าจุฑาทุตลาดิลกเจ้าฟ้า กรมหลวงนครราชสีมา มีพระเชษฐาอีก 3-4 พระองค์รวมถึงเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะฮะปรากฏว่า มันก็เกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดคือสมเด็จเจ้าฟ้าที่เป็น พระเชษฐาทุกพระองค์เนี่ยสวรรคตที่วงคตไปจนหมด
อืม
นะรัชกาลที่7เนี่ยท่านเป็นองค์เล็กสุดนะ รัชกาลที่5เรียกรัชกาลที่7ว่าลูกเอียดน้อยเพราะว่าท่านเป็นคนร่างเล็กๆแล้วก็ ไม่ได้เตรียมตัวจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่าทรงคิดว่ายังไงพี่ชายอีก 5-6 คนต้องได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
นะท่านก็มาเป็นพระเจ้าแผ่นดินแบบที่ไม่ได้เตรียมพระองค์จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะท่านเรียนทหารมานะท่านก็คิดว่าท่านจะเป็นทหารท่านไม่ได้เคยคิดจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
แต่พอเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านต้องมาเจอปัญหาหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำที่เรียกว่า
ครับ
Great Depression ก็ทรงทุกข์พระทัยมากในการพาประเทศรอดพ้นวิกฤตทั้งโลกซึ่งเป็นเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะถึงกับทรงหลบไปพักนะต้องใช้คำนี้นะหลบไปพักที่พระราชวังไกลกังวล
ครับ
ไกลกังวลก็คือท่านบอกว่าท่านอยากจะสบายใจที่ไม่ต้องมีพระราชกิจที่มันหนักมากของบ้านเมืองที่เกิด Great Depression ต้องดุลข้าราชการก็ให้พระยาศรีวิสารวาจาเทียนเลี้ยงหุนตระกูลเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญไว้เก็บไว้กับพระองค์นะแล้วก็ทรงพยายามเอาเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปปรึกษากับอภิรัฐมนตรีสภาซึ่งก็ประกอบด้วยสมเด็จเจ้าพระยาสมเด็จเจ้าฟ้า นะ กรม ภานุพันธ์วงศ์วรเดชนะหลายพระองค์นะทุกพระองค์ก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาถ้าจะพระราชทานรัฐธรรมนูญและเป็นประชาธิปไตยนะครับ คราวนี้พอคณะราษฎรก่อการชิงสุกก่อนห่ามเนี่ยนะครับตอนนั้นประทับที่วังไกลกังวลนะทหารขึ้นมาทูลกำลัง จะทรงกอล์ฟอยู่นะก็เสด็จออกนะไม่ได้ตีลูกกอล์ฟนะแล้วก็ ทรงปรึกษากับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีบอกว่าต้องกลับพระนครถ้าเขาจะฆ่าตายก็ต้องฆ่าต้องตายอย่างเจ้าอ่ะนะตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะ พอสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทูลว่าให้กลับพระนครนะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ท่านก็ตัดสินพระทัยกลับพระนครแล้วท่านคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องพระราชทานรัฐธรรมนูญและต้องเป็นประชาธิปไตยแล้วเพราะฉะนั้นถามว่าทรงตั้งพระทัยมาตั้งแต่ต้นเตรียมการมาตั้งแต่ต้นแต่ว่ายังไม่ทันเรียบร้อยก็มีการรัฐประหารซะก่อนสาเหตุของรัฐประหารก็คือเกิดการดุลข้าราชการออกและสร้างความไม่พอใจ อย่างรุนแรงนะฮะเพราะว่า ตอนนั้นจำเป็นเพราะว่าไม่มีเงินนะแล้วก็ กระทั่งรัชกาลที่7เองก็ลดเงินส่วนพระองค์ทรงใช้น้อยมากนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดนะแต่ก็ทรงทัดทานคณะราษฎรไม่ได้นะ คือคณะราษฎรทำรัฐประหารจริงๆต้องใช้คำว่าปฏิวัตินะปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะทรงสู้ก็ทรงเห็นด้วยโอนอ่อนผ่อนตามเพื่อให้ประเทศก้าวสู่ประชาธิปไตยเพราะทรงตั้งพระทัยอย่างนั้นอยู่แล้ว
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่